สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้จะพาทุกคนหาเงินเข้า truemoney wallet นะคะ ซึ่งเล่นแล้วรับเลยฟรีๆนะคะ ไม่ต้องสะสมไม่ต้องเชิญเพื่อนนะคะ แค่เล่นยอดเงินก็จะโอนเข้าบัญชี truemoney wallet ของเราโดยตรงค่ะ ทุกครั้งที่เราเล่นนะคะ เหมือนกับนี้เลย เหมือนกับตอนนี้นะคะ ก็คือน้ำไปเล่นแล้วประมาณ 5-6 ตานะคะ นี่มีเงินส่งมาให้เราทางบัญชี True Money เลยนะคะ ตามที่จำนวนของเราเล่น ครั้งละ 20 สตางค์ 0.7 สตางค์ บางทีก็ 1 บาทนะคะ โอเค เกมนี้นะคะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะ แคท อะไรนะ เออ ช่างมันเถอะทุกคน สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ แล้วก็น้ำทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปเลยนะคะ พอเราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากที่เรากดเข้ามานะคะ มือใหม่เขาจะมีสอนอยู่เนาะ เขาจะมีสอนอยู่นะคะ ประมาณ 10 วิอะไรแบบนี้ ก็ทำตามเขาเลยนะคะ เขาจะมีการสอนเราเล่นอยู่ ตอนนี้น้ำก็เล่นไปแล้ว เข้ามามีรางวัลแล้ว เดี๋ยวลองจับรางวัลดูซิ มันจะได้อะไรไหม แตะไปแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้นะคะ น้ำว่ามันไม่ได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าใครได้เนาะ ก็จะมีแบบหมายเลขบัญชี True Money เขาจะให้เราเนี่ยใส่หมายเลขของเรา แล้วก็กดใส่ไปเลยนะคะ พอเราใส่เข้าไปเงินก็จะโอนมาให้บัญชีของเราโดยตรงเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องรอ ไม่ต้องสะสม ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเล่นให้ดู เล่นง่าย ๆนะคะ ก็คือ ลากน้องแมวเนี่ยให้ครบช่องเนาะ ลากยังไงก็ได้นะคะ ให้มันครบช่อง ให้มันลากไปต่อได้จนครบช่อง พอครบช่องแล้วจะมีขึ้นแบบนี้ค่ะ เป็นขึ้นวงล้อให้เราหมุนเนี่ย ให้เรากดหมุนนะ กดหมุนแล้วก็จะมีคลิปโฆษณาขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เราดูไปค่ะ โฆษณาละ 30 วิ 20 วิ ก็แล้วแต่บางโฆษณานะคะทุกคน พอเราดูจบเนาะ ก็จะมีเครื่องหมายกากบาทให้เรากาทิ้งนะคะ เดี๋ยวรอให้มันจบก่อน โอเค หลังจากที่โฆษณาของเราจบนะคะ เราก็สามารถกดกากบาทมุมบนขวามือได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะโผล่มาหน้านี้นะคะ มันก็จะทำการหมุนให้เราเลย ก็หมายถึงกับว่าเราดูคลิปวิดีโอเพื่อแลกกับการหมุน พอหมุนแล้วนะคะ ก็จะมีรางวัลขึ้น รางวัลขึ้นก็เก็บสะสม บางทีคุณอาจจะหมุนได้เงิน บางทีคุณอาจจะหมุนได้เพชร ซึ่งเพชรนี่นะคะ ทุกคน เพชรเนี่ยสามารถเก็บสะสมไว้เพื่อแลกเป็นเงินเข้า True Money ของเราได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน น้ำบอกเลยว่าเกมนี้นะคะ คุ้มมากเลย ไม่สะสมไม่เชิญเพื่อน รับเลยทุกครั้งที่เล่นนะคะ แล้วมันก็ยังจะมีให้เราเนี่ยลุ้นรับ 7 วัน 600 อีกด้วย ตอนนี้เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม เล่นวนไปเรื่อยๆค่ะ เผลอๆคุณอาจจะได้ 500 นะ มีคนเคยได้แล้วนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ของน้ำเพิ่งได้ประมาณ <laughs> 2 บาทนะคะ เล่นไปไม่ถึง 10 นาทีนะ น้ำได้ 2 บาทแล้ว ไม่ได้สะสมเลย แล้วก็มันจะโอนให้เราเลย ซึ่งเราไม่ต้องไปรอเหมือนกับแอปอื่นค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหาเกมไว้เล่นเนาะ น้ำแนะนำเกมนี้เลยค่ะ